สวัสดีเพื่อนสมาชิกชาวเว็บไซต์ทุกๆท่านนะครับพวกผมนโยเป็นประจำกันตรงนี้นะครับ เลิกงามยามดีครับหกโมงสามสิบเก้านาทีนะครับ หิวฮะออกไปทานข้าว <laughs> ก็เลย ไหนๆก็ไหนๆละมานั่งทำ วี ที อาร์ ให้ดูกัน นะครับ ก็จะมาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า กล่องนะครับสองโหมด Mark ทู นะฮะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่จะจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกกันนะครับ ที่ทำขึ้นมาเพราะโดน เพื่อนสมาชิก complain นี่แหละบอกว่า นะอยากได้ที่มัน แยกจูนกันไปเลยได้ไหมโหมดหนึ่งโหมดสองอะไรเงี้ยแล้วก็ ขอให้มีสวิตช์อยากได้สวิตช์น่ะแบบไปกดอยู่ข้างในแบบจะเล้านึกจะเล้ากดตูมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยอ่ะได้ได้ได้มามาจัดไปจัดไป นะไม่ขัดใจอยู่แล้วนะก็เลยนี่นะครับสวิตช์นะครับ สายก็ยาว ประมาณเมตรกว่าๆครับ สุดแขนผมอะสายขวานะครับสายยาวมากนะครับ นะส่วนเจ้าสายนี่ก็ถอดได้นะครับ เนี่ยถอดออก เพื่อจะเดินเข้าไปในรถนะครับ ดึงขั้วก็ค่อนข้างแข็งแรงมาตรฐานนะครับ เนี่ยนะฮะเสียบเข้าไป นะครับ นี่ขันเข้าไปอย่างนี้นะฮะ นะแข็งแรง นะครับ ปลั๊กก็ไปเสียบที่เซ็นเซอร์เหมือนเดิมตอนนี้ผมต่อไฟเอาไว้เลี้ยงเอาไว้ให้ดู นะครับเนี่ยไฟแสดงสถานะนะฮะ โหมดนะครับไฟสีแดงเป็นโหมดหนึ่งนะครับแล้วก็ปรากฏสวิตช์ตูมปุ๊บ ไฟสีเขียวเป็นโหมดสองนะฮะปล่อยหนึ่งกดสองนะครับ โหมดหนึ่งจะทำงานเหมือนคล้ายๆตารางจิ๋วนะครับปรากฏโหมดสองทำงานเหมือนตารางนรกเลยนะครับอ่า นะครับให้โหดร้ายทารุณกันไปเลยเอาให้สุดนะครับ อ่าโหมดหนึ่งเป็นตารางจิ๋วโหมดสองตารางนรกนะครับวิธีปรับจูน นะครับถ้า บอกละเอียดหน่อยเพราะว่าจะมีปัญหากันเนี่ยเรื่องปรับจูนนี่แหละไม่เข้าใจกัน ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้เนี่ยฝั่งนี้นะถ้าคุณหมุนมาทางซ้ายนะครับคุณหมุนทางซ้ายสุดนะครับเจ้ากล่องนี้มันจะไม่ทำงาน บอกว่าอย่างนี้เลยนะครับถ้าหมุนมาทางซ้ายสุดนะครับ เจ้ากล่องนี้จะไม่ทำงานมันทำงานต่อเมื่อคุณหมุนไปทางขวานะครับถ้าคุณหมุนมาถึงเที่ยงวันก็คือกล่องทำงานครึ่งหนึ่งกับเซ็นเซอร์ที่อยู่ในรถทำงานครึ่งหนึ่งแบ่งกับภาระกันรับหน้าที่กันไปนะครับให้ของ อี ซี ยู มองเห็นนะครับส่วนปุ่มนี้ นะครับถ้าหมุนมาทางซ้ายสุดก็คือ กล่องจะทำงานไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ถ้าคุณหมุนมาทางขวาเรื่อยๆมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะอธิบายแบบง่ายๆแล้วกันนะครับได้ได้เข้าใจกันหมุนมาทางขวามันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าหมุนมาทางซ้ายก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับอ่าง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับหมุนมาทางซ้าย ก็คือกล่องไม่ทำงานเลยถ้าหมุนมาทางขวา มันก็กล่องเลื่อนจะเริ่มทำงานถ้าคุณหมุนตรงนี้มาซ้ายสุดคุณปรับตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับมันไม่มีผลมันทำงานคู่กันนะครับดังนั้นต้องปรับจากตัวนี้ก่อนแล้วก็มาปรับตัวนี้นะครับ นะฮะส่วนโหมดสองก็เหมือนกันนะครับอธิบายอย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นะครับทำงานเหมือนกันนะครับโหมดสองเป็นไฟเขียวโหมดหนึ่งไฟแดงเนี่ยปล่อยสวิตช์เป็นโหมดหนึ่งนะครับพอกดเป็นโหมดสอง นะฮะ ง่ายๆนะครับ เออ ส่วนเรื่องสนนราคามันเนี่ยนะครับถ้ากับกล่องใบเนี้ยมีด้านล่างอยู่สองใบมีด้านล่างอยู่สองตัวเลยนะครับ นะครับผมขอขายที่ อืมเท่าไหร่ดีวะ อืม อืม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  อืมอืมอืม สองพันแปดร้อยห้าสิบบาท เออพิเศษห้าสิบด้วยนะ นะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบบาท เหมือนจูนคอมเลยอ่ะ มีให้เลือกสองโหมด จูนเล่นได้ทั้งสองโหมดเนี่ยกดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เออนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ใช้ตารางตัวสองโหมดอยู่แล้วจะมาอัปเกรดก็เพิ่มตังค์หนึ่งพัน นะครับส่วนที่เป็นตารางจิ๋วแล้วจะมาอัพให้เป็นรุ่นนี้นะครับค่าอัปเกรด หนึ่งพันแปดร้อย บาท นะครับ ตามนั้นนะครับ นะใครอยากจะอัพอะไรไงก็เอากันเลยนะครับพร้อมแล้วนะครับอุปกรณ์มีเพียบพร้อมทำนะ อยากจะได้ไงก็สั่งจองเข้ามาแล้วกันในตรงนี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งขอฝากไว้หน่อยแล้วกันสำหรับเจ้าเจ้าเชฟเนี่ยพอดี มันเป็นอย่างนี้นะเชฟเนี่ยตอนนี้มันมีตัวที่ มีท้ายรางกับไม่มีท้ายราง นะครับ เวลาเพื่อนสมาชิกสั่งสั่งมาเนี่ยรบกวนแจ้งผมนิดนึงว่าเป็นเชฟตัวที่มีท้ายรางหรือไม่มีท้ายรางหรือบอกผมก็ได้ว่าเป็นเซ็นเซอร์หน้ารางหรือเซ็นเซอร์หลังราง